สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องwanniceนะครับก็ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยนะครับเนื่องจากว่าติดภารกิจกันค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียววันนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะครับผมยังไงซะก็มาเรียนรู้การเขียนแอปพลิเคชันบนมือถือกันหน่อยก็แล้วกันเผื่อมีนักศึกษาหรือนักเรียนคนไหนเนี่ยอยากจะทำโปรเจกต์ต่างๆเพื่อไปนำเสนอครูอาจารย์นะครับเป็นโครงงานอะไรก็ว่ากันไปกันแล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะเขียนทำแอปพลิเคชันในการยอมรับเงื่อนไขนะครับผมเป็นฟังก์ชันง่ายๆแต่มันมีอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนึงแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะสอนวิธีการทำแบบง่ายๆให้เข้าใจนะครับผมว่าวิธีการทำแบบปุ่มยอมรับเงื่อนไขเนี่ยมันทำยังไงมันไปยังไงได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยเดี๋ยวต้องให้เข้าใจก่อนนะครับว่าในส่วนของ Thunkable ตอนนี้นะครับได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับจากเมื่อสักประมาณปีที่แล้วเนี่ยนะครับสามารถสร้างได้ถึง10โปรเจกต์ใน1อีเมลตอนนี้นะครับสร้างได้แค่3โปรเจกต์เท่านั้นเองใครสร้างได้มากกว่านั้นนะครับคือต้องลบโปรเจกต์เก่าๆทิ้งและไม่สามารถสร้างเพิ่มได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เคยทำมาก่อนอย่างผมเนี่ยโอ้โหบางทีปุ๊บมันเสียดายอ่ะเพราะว่าแอปพลิเคชันบางตัวเนี่ยเราทำไปแล้วเราก็อยากจะเก็บไว้ศึกษาหรือเอาอะไรก็แล้วแต่นะครับผม <coughs> ด้วย สำลัก <laughs> ก็อยากจะเอาไว้ศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันก็ต้องจำใจลบเพราะว่ามันถูกจำกัดให้ใช้ได้แค่3ตัวเท่านั้นเองนะครับผมก็โอเคถ้าเราทำเป็นแล้วก็ไม่ค่อยน่าเสียดายเท่าไหร่นะครับผมก็ยังไงก็ไปตัดสินใจลองดูแล้วกันสำหรับคนที่เคยใช้มาปีกว่าแล้วว่าเราจะลบอันไหนนะครับผมส่วนคนที่เข้ามาเรียนรู้ใหม่นะครับบอกได้เลยว่า Thunkable ตอนนี้นะครับ1อีเมลนะครับสามารถทำได้3โปรเจกต์เท่านั้นเองและใน1โปรเจกต์สามารถทำได้แค่5 scene เท่านั้นเองนะครับตอนนี้ที่ผมเปิดอยู่เนี่ยผมเปิดไว้2 scene นะครับเราไม่สามารถสร้างใน scene ที่6ได้แล้วเราผมลองเปิดให้ดูแล้วกันเนาะ2 scene นะครับ3 scene ได้นะครับผม4 scene นะครับผมและก็5 scene ได้อยู่นะ5 scene ได้นะครับอันนี้คือ max ของเขาแล้วนะถ้าผมกด scene ที่6นะครับผมมันจะขึ้นว่าไม่สามารถใช้ได้แล้วเนื่องจากว่าเขาให้ใช้แค่5 scene นั่นเองสำหรับคนที่ใช้ฟรีนะครับผมถ้าเกิดคุณต้องการจะใช้มากกว่านี้ก็ต้องเสียเงินและนะครับเสียเงินก็ค่อนข้างแพงเลยทีเดียวแหละ <laughs> ก็เอาไปศึกษากันแล้วกันนะครับเผื่อใครจะเขียนโปรเจกต์อะไรก็ว่ากันไปนะ เมื่อปีที่แล้วนี่ เด็กนักศึกษาผมอะเขียนทั้งหมด40กว่า scene อะทำโปรเจกต์ส่งผมเนี่ย <laughs> แม่อันนี้เสียดายมากๆอ่ะโอเควันนี้เรามาโฟกัสกันนะครับว่าเราจะเขียนแอปพลิเคชันในการสร้างปุ่มยอมรับเงื่อนไขนะครับมันมีฟังก์ชันมีการทำงานยังไงบ้างอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตีต่างนะครับว่า2 scene ของผมนี้นะครับคนละสีกันแล้วกันเราจะได้ดูตัวอย่างได้ว่าอ๋อมันเปลี่ยนสีแล้วนะเดี๋ยวสีแรกผมขอเปลี่ยน background ก่อนนะครับ เอาเป็นสีส้มกันแล้วกันนะส่วน scene ที่2ผมขอเปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกันเด่นๆเลยอ่ะโอเค เราจะมี2ซีนนะครับสีส้มกับสีม่วงนะครับผมเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราอ่านเงื่อนไขอะไรบางสิ่งบางอย่างในหน้านี้นะครับผมแล้วเรารู้สึกว่าโอเคเงื่อนไขมันถูกต้องเงื่อนไขที่เรายอมรับได้เราก็จะกระโดดไปที่ซีนที่2หน้านี้นั่นเองนะครับอาจจะเคยเห็นในส่วนของการปุ่มยอมรับเงื่อนไขในโปรแกรมต่างๆในแอปพลิเคชันต่างๆเนาะเดี๋ยวนี้เราจะมาลองทำกันนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมก็เอาตัวของ button หรือปุ่มนะครับลากมาก่อนเลย เอามาก่อนเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเริ่มมี prompt เนาะ <laughs> ในการค้นหาว่าเราควรต้องเขียนdescription อะไรยังไงบ้างอันนี้ไม่ต้องสนใจก็นะปิดไปได้เลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ button ตรงนี้เนาะผมจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับว่ายอมรับเงื่อนไขนะครับ ยอมรับเงื่อนไข โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้เอาฟอนต์ตัวใหญ่หน่อยก็แล้วกันนะครับจะได้มองกันเห็น โอเคประมาณนี้นะครับจากนั้นเนี่ยตรงบริเวณด้านบนของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของเนื้อหาต่างๆนะครับผมจะเอาในส่วนของ list tag มาก็เลยกันนะฮะ โอเค list tag มาแล้วเนาะเอามาตั้ง center ให้เรียบร้อยนะครับผมจะใส่ข้อความนะครับผมเงื่อนไขการให้บริการก็แล้วกันเงื่อน พิมพ์ผิดแป๊บนึงเงื่อนไขการ ให้ บริการหน้าตาจะประมาณนี้นะครับข้อ1มีอะไรบ้างใส่ข้อ1ไปอันนี้ผมจะมั่วเลยแล้วกันเนาะนะครับเพราะมันไม่ใช่ใจความสำคัญของผมนะครับวันนี้ข้อ2นะเอาสักประมาณ 4-5 ข้อ ข้อ3นะครับผมปึ๊บไปนะครับผมข้อ4ปึ๊บโอเคข้อ5ปึ๊บปึ๊บนะครับผมถ้าตรงนี้เราเขียนแล้วนะครับแล้วตรงนี้มันแสดงไม่พอแสดงว่ากรอบตรงนี้มันเล็กไปนะครับก็ขยายกรอบไปเข้าหน่อยก็แล้วกันประมาณนี้ โอเคนะครับจัดตัวอักษรนะครับให้มันสวยงามนะครับตัวนี้ตัวนั้นหนาตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับผมให้คนที่เข้ามาใช้บริการแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับอ่านเงื่อนไขการใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับว่าข้อ 1 2 3 4 5 มียังไงบ้างนะครับถ้าเขาโอเคยอมรับเงื่อนไขเนี่ยก็สามารถกดปุ่มนี้นะครับและกระโดดไปที่หน้านี้ได้เลยเนาะหน้าตาของงานก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมลอง play ดูก่อนเลยละกัน ก็จะประมาณนี้นะพอกดปุ๊บนะครับไปที่หน้า2แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับอันนี้เราทำตัว guideline ไว้ก่อนเนาะไปลองใส่โค้ดกัน โค้ดของเราง่ายๆครับผมเราก็จะไปที่บล็อกเลยครับเราก็จะเดี๋ยวผมไปตั้งชื่อก่อนดีกว่าอย่าลืมนะครับว่าในการเขียนแอปพลิเคชันทุกครั้งนะครับถ้าเกิดเราทำเล่นๆเนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้แต่อยากให้หัดเป็นนิสัยเพราะว่าในการเขียนแอปพลิเคชันเราเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับตัวของฟังก์ชันต่างๆมันเยอะมากเราจะจำไม่ได้นะครับผมอันนี้นะครับมันชื่อว่า button 1เนาะผมจะขอเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยก็แล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็นชื่อว่าปุ่มยอมรับเนาะ ปุ่ม อะไรเขียนอะไรเนี่ย ปุ่มยอมรับ เงื่อนไขนะครับผมภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะ เงื่อนไขนะครับ ผมอาจจะพิมพ์ยากหน่อยเพราะว่าไมโครโฟนมันติดอยู่ตรงหน้านะครับไอ้ขาตั้งไมค์ผม <laughs> มันยุ่งเลยอยู่ไหนนะหาไม่เจอโอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ปุ่มนี้จะเปลี่ยนจาก button 1กลายเป็นปุ่มยอมรับเงื่อนไขแล้วนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นเนื้อหานะมันเขียนว่า list tag 1นะครับ ผมขอเปลี่ยนชื่อเขาหน่อยแล้วกันเนาะ rename นะครับ เปลี่ยนเป็น ข้อความแล้วกันเนาะข้อความ ให้อ่าน เอาเราเข้าใจคนเดียวก็พอนะครับว่ามันคืออะไร ถามว่าจะเปลี่ยนชื่อทำไม ดูตรงบล็อกตรงนี้นะครับพอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าอ๋อมันคือตรงนี้นี่เอง เราจะหาง่ายแล้วนะครับผมสำหรับบางคนที่แบบว่าเขียนในหนึ่งหน้าแอปพลิเคชันมีหลายฟังก์ชันเยอะมากๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมั่วเลยนะครับ มันจะจำไม่ได้ต้องเปิดไปเปิดมาเสียเวลาครับ ตั้งชื่อทีเดียวจบเลยแล้วกันเนาะอ่ะโอเค ปุ่มยอมรับเงื่อนไขนะครับ คลิกเลยนะครับ ถ้า when นะครับ when ลากเข้ามา ตีความหมายเลยครับ when เมื่อปุ่มยอมรับเงื่อนไขถูกกดนะครับผม do มันถามว่า do ก็คือทำอะไรนั่นเอง ถ้าปุ่มนี้ถูกกดเนี่ยจะให้ทำอะไรล่ะ อ๋อ แล้วก็ control เลยครับ control หรือ navigate นะครับ ไปที่ scene ที่ 2 นะครับ แค่นี้เองง่ายๆ แล้วเห็นไหม คือถ้ากดปุ่มยอมรับเงื่อนไขปุ๊บ ให้กระโดดไปที่ scene 2 เลย จบแล้วแค่นี้เองเอาไปลอง run ดูเลยนะครับ อ่านเงื่อนไขการให้บริการปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ยอมรับกดปุ๊บเรียบร้อยจบ เห็นไหมโคตรง่าย แต่มันไม่ใช่ง่ายแค่นี้นะครับ กลับไปก่อนใจเย็นๆนะครับผมใจเย็นๆกลับมาดูที่ดีไซน์ใหม่ ทีนี้ปัญหาของเราคือนะครับ ถ้ามีคนใช้บริการแอปพลิเคชันของเรานะครับผมและเขาแบบไม่อ่านอ่ะกูไม่อ่านกูกดเลยอย่างเงี้ยเห็นไหมมันกดแล้วผ่านไปได้เลยนะครับผมทำให้บางทีเนี่ยจะบอกว่าเงื่อนไขการให้บริการมันมีผลทางกฎหมายด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้ลูกค้าหรือคนที่ใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยอ่านก่อนนะครับอ่านก่อนไม่ใช่ว่ามาถึงปุ๊บกดข้ามก็ข้ามแม่งเลยอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ค่อย work นะครับผมแล้วจะทำยังไงล่ะให้เขาหยุดอ่านนะครับผมอาจจะต้องมีปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าปุ่ม bullet ในส่วนของเขาเรียกว่า checkbox นั่นเองนะผมเอา checkbox มาเลย checkbox นะครับเอา checkbox มา แล้วก็ใส่ข้อความครับเลือก label แล้วกันเนาะเอา label มานะครับlabel มาใส่เลย ขึ้นว่า label นะครับผมโอเคตรงนี้ปิดไปเลยครับแล้วก็มาใส่ตรงเนื้อหาตรงฝั่งขวามือนะครับตรง label ตรงนี้เนาะเปลี่ยนเป็นประมาณว่ายอมรับ เงื่อนไข ทั้งหมด ทั้งหมดเนาะทั้งหมดพิมพ์ใหม่ทั้งหมดโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือประมาณว่าการเงื่อนไขการให้บริการเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5ถ้าเกิดเขายอมรับเงื่อนไขก็คือให้เขาติ๊กถูกตรงนี้ก่อนเป็นการยืนยันว่าคุณยอมรับแล้วนะครับไม่ใช่มาฟ้องร้องทีหลังไม่ได้นะต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นการยืนยันนะครับผมว่าเขายอมรับปุ๊บนะครับแล้วค่อยกดปุ่มเงื่อนไขตรงนี้เนาะทีนี้มาดูกันว่าปัญหามันเกิดยังไงขึ้นบ้างนะครับผมไปลองรันกันดูเลย สังเกตนะครับว่าตอนนี้ปุ่มมันมีแล้วเนาะเรากดติ๊กนะครับผมเราก็สามารถกดได้เห็นไหม ผมต้องการอย่างนี้ แต่ปัญหามันมาอีกอย่างแล้วนะครับ ปัญหา มาจากตรงไหนล่ะดูนะ ถ้าผมไม่กดล่ะ ถ้าผมไม่กดตรงนี้นะครับ ผมกดตรงนี้ไปได้เลยไหม ไปได้เลยเห็นไหมเพราะว่าในส่วนของไอ้ตัวไอ้ checkbox นะครับมันยังไม่ได้เขียนโค้ดนะครับผมเราต้องไปเขียนโค้ดให้เขาด้วยนะครับผมทีนี้ในการเขียนโค้ดเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กับปุ่มของ button ด้วยนะครับเราจะต้องตั้งค่าเงื่อนไขว่าไอ้ปุ่มเนี้ยมันจะต้องยังไม่แสดงผล เพราะเมื่อไหร่มันแสดงเป็นสีเขียวๆไอ้ฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยหมายความว่ามันใช้งานได้นะครับ ทีนี้มาดูสังเกตเมนูทางด้านขวามือนะครับผมมันจะมี 2 ตัวนะ อย่าใช้สับสนนะครับ ผมเห็นนักศึกษาผมยังใช้สับสนเยอะนะครับ มีคำว่า visible นะครับตรงสไตล์ visible คือปิดตาเลยนะ ปิดตาคือหายไปเลยนะอ่ะผมปีคลิปผิดตัวเอาต้องกดปุ่มยอมรับตรงนี้เนาะอ่ะปุ่มตรงนี้เนาะผมปิด visible ครับ เห็นไหมครับว่าปุ่มมันหายไปเลยนะครับเพราะปุ่มมันหายไปแล้วมันทำงานยากมาก เราไม่รู้ตำแหน่งมันด้วยนะครับ เราไม่ต้องปิดตานะ กดเปิดตาไว้ แต่เราจะไม่ให้มันทำงาน เพราะฉะนั้นต้องเลือกข้างบนครับ มันจะมีคำว่า disable อยู่นะครับ กด disable เลยนะครับ เห็นไหมว่ามันจะขึ้นสีจางๆให้เห็นไหมไปลองรันดูก่อนครับ ทีนี้พอลองไปรันดูแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าปุ่มเนี้ย มันใช้งานไม่ได้แล้ว เพราะมันถูก disable ไปแล้วนะครับผม ทีนี้จุดประสงค์ผมคือถ้าติ๊กถูกตรงนี้ปุ๊บนะครับผมปุ่มเนี้ยมันถึงแสดงผลเห็นไหมเราเริ่มมีธงแล้ว เพราะฉะนั้นกลับมาเลยครับ เริ่มมีทำการเขียนโค้ดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะ อันนี้ checkbox เนาะ checkbox ขอเปลี่ยนชื่อก่อนนะ ติ๊กยอมรับขอใช้ว่าติ๊กแล้วกันเนาะติ๊กยอมรับ โอเคใครอยากเปลี่ยนชื่ออะไรก็แล้วแต่เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความพิเศษเนาะไม่ต้องสนใจเข้าก็ได้นะครับ โอเค มันจะมีประมาณนี้แหละอ่ะไปที่บล็อกได้เลย ปุ่มติ๊กยอมรับก็อยู่ตรงฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ กดติ๊กยอมรับเลยครับ จะมีคำสั่ง when ติ๊กยอมรับ change value นะครับ value change นะครับผมเอาเลือกลงมาก่อนเลยนะครับผม ถ้า when นะครับ when นะครับ เมื่อไหร่อะไรยังไงนี่เนาะ when เมื่อปุ่มติ๊กยอมรับมีการเปลี่ยนแปลง value changer นะครับผมนะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น จะให้ดูหรือทำอะไรล่ะ มันถามมาอย่างนี้ครับผม ไปที่ control ได้เลยครับ เอา if do เข้ามาต่อโบ๊ะลงไปนะครับผม อันดับเลยนะครับอันดับแรกไม่ใช่อันดับเลย <laughs> อันดับแรกนะครับผมให้เอา new value นะครับมาต่อในช่องนี้ก่อน หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลง value ขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มันยังไม่ได้ติ๊กถูกใช่ไหม แล้วถ้าเกิดมีการติ๊กถูกเกิดขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบที่มันเปลี่ยนจะไปจากเดิมเนี่ยนะครับ เราจะให้มันทำอะไรล่ะ เห็นไหมดูทำอะไร เราก็จะทำการให้ปุ่มยอมรับเงื่อนไขนะครับผมทำการ อะไรวะ enable enable นะ มันมี disable กับ enable นะ ไปหามาอยู่ล่างๆนี่แหละนะครับ disable เห็นไหม disable อันนี้เนาะเลือกมาเลย Disable ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรครับ ปิดการทำงานนะ ปิดการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมต้องอ่านโค้ดให้เป็นนะ when เมื่อปุ่มติ๊กยอมรับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับผมให้ปุ่มติ๊กยอมรับที่มันทำการ disable เนี่ยเป็นค่า false ทันที false คือไม่จริงนะครับไม่จริงคือประมาณว่าเฮ้ย ตอนเนี้ยไอ้ปุ่มเนี้ยมันหยุดการทำงานอยู่นะ จริงหรือเปล่าไม่จริงนะครับผมมันเป็นอย่างนี้ไปลองรันดู โอเคดูนะ พอผมกดปุ๊บเห็นไหมขึ้นมาแล้วเห็นไหมแต่พอผมกดตรงนี้ปุ๊บมันไม่หายเว้ยเฮ้ยเราจะต้องไปเพิ่มอะไรมาหรือเปล่าใช่ครับต้องเพิ่มนะครับกลับไปที่ to edit ที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดบวกตรงนี้เลยนะครับ if do else อันนี้ครบวงจรแล้วนะ ทำการ duplicate ตรงนี้มาเลยครับ duplicate มาอีกหนึ่งชุดเนาะเปลี่ยนค่า false ตรงนี้เป็น true ตรงนี้ต้องอ่านโค้ดให้เป็นนะทีนี้มาอ่านโค้ดกันนะครับ เอาให้เข้าใจนะ ว่าปุ่มยอมรับเงื่อนไขเนี่ยถ้ามันถูกกดนะครับ ให้กระโดดไปที่ซีน2แต่มันต้องผ่านในส่วนของการกดปุ่มติ๊กยอมรับก่อน ถ้าปุ่มติ๊กยอมรับเนี่ยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ จากที่มันไม่เคยถูกติ๊กเนี่ยมีการถูกติ๊กหรือมีเครื่องหมายและนะครับ ประมาณนี้ ไอ้ปุ่มยอมรับเงื่อนไขที่มันทำการปิดตัวเองอยู่เนี่ยให้ทำการพลาดผิดพลาดหรือ false นะครับผมนะมันก็จะทำการแสดงตนออกมาทันที แต่ถ้าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น หรือกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับผมก็ให้ปุ่ม disable เนี่ยมีค่าเป็นค่าความจริง ก็คือทำการซ่อนตัวเองอีกครั้งหนึ่งนั่นเองอ่ะไปลองรันดูเลยครับ โอ้ไม่ได้พูดนานนะลิ้นรัวเลย <laughs> กดยอมรับเงื่อนไขเห็นไหมครับมาแล้วกดอีกทีนึง เห็นไหมกดไม่ได้แล้ว จบเลยเห็นไหมครับแค่นี้เองเราก็ได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำในส่วนของแอปพลิเคชันเนะอาจจะ ป้องกันนะครับอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางสิ่งบางอย่างคือให้ลูกค้าของเราหรือคนที่ใช้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยอ่านเนื้อหาก่อนอ่านเงื่อนไขก่อนอ่านกติกาก่อนพอเขาอ่านแล้วเนี่ย เฮ้ยคุณยอมรับหรือเปล่ากับกติกาหรือเงื่อนไขที่เราตั้งมาถ้าคุณยอมรับนะติ๊กตรงนี้ก่อนโอเคแล้วค่อยกดปุ่มยอมรับเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดคุณไม่กดตรงนี้นะคุณจะไปต่อไม่ได้เพราะถือว่าคุณยังไม่ยอมรับเงื่อนไขกติกาของเราที่เราตั้งขึ้นมาเห็นไหมมันง่ายนิดเดียวนะครับ กดติ๊กถูกโป๊ะนะครับกระโดดข้ามไป จบเลยเห็นไหมง่ายนิดเดียวนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้โค้ดมันง่ายๆครับแค่นี้เองนะครับผมบางคนไม่เข้าใจแล้วโอ้โหมันจะทำยังไงวะนะครับจริงๆแล้วมันมีแค่นี้ <laughs> เพียงแต่เกิดเราต้องเข้าใจนะครับการเขียน แอปพลิเคชันบน Thunkable เนี่ยนะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนเยอะมากนะครับตำราอะไรผมเห็นหลายๆช่องนะที่เขาทำอยู่ตอนนี้บางคนยังเจาะมันลึกไม่ถึงผมเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่ใหม่แล้วก็ต้องมาศึกษากันเรื่อยๆนะครับผมเพราะมันมีเทคนิคต่างๆนะครับอย่างไอ้ผมเขียนไอ้เกมสล็อตทางไอ้เขียนเกมสล็อตเนาะใน Thunkable เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบไม่มีนะไม่มีใครทำนะ ผมก็ทำได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นก็ไปหัดเรียนรู้กันนะครับ หากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะครับ ในการเขียนโปรแกรมเขียนอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำตัวของไอ้ SketchUp หรือออกแบบงาน3มิติออกแบบในส่วนงานกราฟิกอะไรก็ค่อยว่ากันไป เดี๋ยวผมจะทยอยค่อยๆ มาต่อยอดในส่วนของช่องwannice กันแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ